الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ونصلي ونسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه سلم تسليما كثيرا أما بعد اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما وأصلح لنا شأننا كله ว่าจึงมานะตั้งเลมุห์ฮุด جة ล نا لا علينا السلام عليكم رحمة الله وبركاته الحمد لله ขอบคุณตอบองค์ลอสผานะอัลละนะครับในะวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องที่มีความสำคัญนะครับนั่นก็คือเรื่องของมารยาทตามแนวทางของอัสซาลฟุตซอลเลนะครับตามแนวทางของชาวซาลฟ อุปนิสัยลักษณะนิสัยหรือมารยาทของชาวซาลฟนะครับซึ่งแน่นอนครับพวกเราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเ,ออเพียรพยายามในการปรับปรุงตัวเองนะครับให้มีความสอดคล้องกับแนวทางของท่นานนบีแนวทางของบรรดาอัอฮาบะแนวทางของ ชาวซาลฟนะครับในยุค300ปีแรกชาวลอนนะครับก็คลิปวิดีโอที่จะทำขึ้นก็จะมีหลายตอนนะครับก็จะมีหลายตอนนะครับครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับในเนื้อหาที่เกี่ยวกับลักษณะนิสัยหรือมารยาทนะครับอัคลาของชาวซาลฟและหลังจากที่เราได้น,นำเสนอได้เรียนรู้แล้วนะครับก็ให้ตัวของเรานะครับได้ ตรวจสอบว่ามารยาทของเราอุปนิสัยของเรานั้นมีความสอดคล้องหรือเราอยู่ตรงไหนมารยาทของเราอยู่ตรงไหนนะมารยาทของชาวซาลฟนะครับตอนที่หนึ่งในวันนี้นะครับก็จะนะพูดถึงอ,อ,อันอิคลาาความบริสุทธิ์ใจนะความบริสุทธิ์ใจต่อลอสผานะหัวตาลาชาวซาลฟนะครพวกเขาจะมีความ กระตือรือรน้นพวกเขาจะคอยตรวจสอบตัวเองอยู่เสมอว่าการกระทําของเขาคําพูดของเขานั้นได้ได้ถูกแสดงออกไปมีความสอดคล้องกับหัวใจของเขาที่มีความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลนฮตนลาหรือไม่อัลลอฮฺนวตาลาได้กล่าวในสุรทศซุมัรนะครับอายะที่11บอนะครับอัลลอฮฺนลาได้กล่าวว่า กุลจงกล่าวเถิดมูมัดอินนีอุมิรตุอัลอาบุดัลอฮะมุคลิซัลละหุดดีนจงกล่าวเถิดมูมัดว่าแท้จริงข้าพระองค์อุมิรตุได้ถูกสั่งใช้อัลอาบุดัลอฮะได้ถูกสั่งใช้ให้อบาดานะครับให้อบัเคารับพระบิดาล l อ a ์มุคลิซัลละหุดีน โดยเป็นผู้ที่มีความบริสุทธิ์ใจต่อศาสนาของพระองค์นะครับอาย่านี้เป็นอายะที่มีความสําคัญมากซึ่งในบรรดานักตับซีสท,ทั้งหลายนะครับก็ได้อธิบายไปในทิศท,ทางเดียวกันก็คือโมคลิซัลละหุตเตหิตการที่เราจะมีความบริสุทธิ์ใจต่อเลาะก็หมายถึงว่าบริสุทธิ์ใจในการให้เอกภาพนะครับ ให้ตาฮีต่อลอสผานอวตะลาและอุชริกุบิฮิชัยะโดยที่ไม่นำสิ่งหนึ่งสิ่งใดมาตั้งภาคีร่วมกับองค์ลอสผานอวตะลานี่คือความบริสุทธิ์ใจที่นะครับถูกต้องสอดคล้องกับหลักการศาสนามากที่สุดในบางตัฟซีดก็ได้อธิบายเช่นตัฟซีดของอิหม่ามอัสซาดียร้าิมัฮุลลอความอิคลาสความบริสุทธิ์ใจต่อ Allah นั้น นะครับในบรรดาการงานต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการงานที่นะครับฟิลอามลิวอฮิราวนบาอุนนะในการงานที่เปิดเผยหรือในการงานที่ซ่อนเร้นก็าตามดังนั้นจ่าอาลีฟอันอิคลาสความบริสุทธิ์ใจชาวสลฟบางท่านจึงให้ความหมายว่าจะต้องตรวจสอบว่าการปฏิบัติของเราที่แสดงออกมาทั้งหมดนะครับมีความสอดคล้องกับ สิ่งที่อยู่ในหัวใจของเราหรือไม่บรรดาการงานต่างๆที่อยู่ในหัวใจนะครับก็จะมีมากกว่าสิบนะมากกว่ามากกว่าสิชนิดนะเช่นความบริสุทธิ์ใจความรักต่อลอสพาหนวตาลาความหวังต่อลออันยากีนความเชื่อมั่นต่อลอแล้วก็อื่นๆอีกนะครับดังนั้นการที่เราจะเป็นผู้ที่มีความบริสุทธิ์ใจต่อลอสพาหนวตาลานะครับเราจะต้องตรวจสอบว่า พฤติกรรมของเราที่ถูกแสดงออกมามันมีความสอดคล้องหรือไม่เพราะบรรดาซอฮาบะสิ่งที่พวกเขานะครับกลัวมากนะครับนั่นก็คือการปฏิบัติภายนอกนะครับอีกแบบหนึง่งแต่ในหัวใจนั้นก็อีกแบบหนึง่งหมายถึงว่าไม่มีความสอดคล้องไม่มีความสอดคล้องพวกเขากลัวว่าหัวใจของพวกเขานั้น นะครับจะมีนิฟากจะมีการกลับกรอกดังนั้นชาวซาลัฟจึงให้ความสําคัญอย่างมากในเรื่องของความอิคลาสบริสุทธิ์ใจไม่ว่าจะด้วยคําพูดหรือการปฏิบัติก็ตามนะครับเรามาดูนะครับคำพูดของท่านชัยคุณอิสลามอิมนุทยัยมยาตรอฮิมาฮุลล์นะครับในหนังสือมินฮาจุดสุนนะท่านได้กล่าวว่า แท้จริงบรรดาการงานต่างๆนะครับจะทฟา a l ลูบิตีฟาบุริมาฟินมาฟินกูลูบีมินันอีมานีวลอิคลาสท่านอิกล่าวว่าบรรดาการงานต่างๆนั้นนะครับมันจะเอ่อมันจะทวีเอ่อทวีคูณเพิ่มมันจะนะครับเพิ่มพูนนะครับด้วยกับสิ่งที่อยู่ในหัวใจนะด้วยกับสิ่งที่อยู่ในหัวใจมีนันอีมานจากการศรัทธา วันอิคลาสและความบริสุทธิ์ใจต่อลอสผานวตาลาการงานมันจะลดมันจะเพิ่มก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่อยู่ในหัวใจของบ่าวคนนั้นในเรื่องของการอีมานศรัทธาต่อลอในเรื่องของความบริสุทธิ์ใจต่อลอสผานวตาลาและท่านได้กล่าวว่าว่าอินนารุจลยนี้และยาคู่นะมะกอมาฮูมาฟิซอฟีวาฮิดะนะครับชายสองคนที่ ยืนอยู่ในแถวละหมาดนะครับยืนอยู่ในแถวละหมาดทั้งสองก็ได้ละหมาดแต่มีความแตกต่างกันในเรื่องของความบริสุทธิ์ใจในเรื่องของผลละบุญกามาใบานัสมาอิวัลอรุณเสมือนชั้นฟ้าและแผ่นดินหมายถึงว่าคนหนึ่งมีความบริสุทธิ์ใจในการละหมาดอีกคนหนึ่งนะครับไม่ได้ละหมาดด้วยความบริสุทธิ์ใจต่าลอ Allah. ดังนั้นผลลบุญหรือความแตกต่างนะครับในระหว่างทั้งสองนาราวกับชั้นฟ้าและแผ่นดินแล้วก็ยังมีคำพูดของนะครับท่านใชยคุณอิสลามอิมุทัยมีรอฮิมาคุลลอีกนะครับท่านได้กล่าวว่าผู้ที่มีความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอตาลาในการงานในเรื่องของอิบ ة, Allah ารดอัลลอฮ์สานะหัวตาลานั้นนะครับจะทำให้เขาเป็นหนึ่งจากบรรดาอาลุลเละที่มีความ ยำเกรงตักวาต่อลอสพานาวตาลาแสดงว่าผู้ที่จะเป็นผู้ที่อัลลอฮฺตาลาทรงรักทรงดูแลทรงคุ้มครองนะครับและเป็นผู้เป็นบ่าวเป็นบ่าวผู้ที่มีความยำเกรงต่อลอเขาจะต้องให้ความสําคัญในเรื่องของความบริสุทธิ์ใจต่อลอสพานาวตาลาเราจะเห็นได้ว่านะครับชาวซาลักษนะการงานของพวกเขามีบารอกกาคำพูดของพวกเขาก็มีความจำเริญ คำพูดของชาวซาลฟนะครับที่เราได้อ่านได้ฟังได้ศึกษาณนะวันนี้นะครับคําพูดของพวกเขามีประโยชน์ทําไมจึงมีประโยชน์ครับยุคแล้วยุคเล่านะครับสมัยแล้วสมัยเล่าที่ทุกยุคทุกสมัยนะครับเวลาศึกษาอันกุรอานเวลาศึกษาสุนนะของท่านนาบีสัลลัลลอฮุวะละยุสัลลัมก็มักที่จะอ้างอิงคําพูดของชาวซาลฟจากบรรดาสฮฮบะ จะบรรดาตาบีอินบรรดาตาบีตาบีอินนะครับบรรดาเหล่าอิหม,มั่นลาอิมมะที่พวกเขาอยู่ในทางนําที่ถูกต้องก็อันเนื่องจากด้วยความจําเริญความบรอกะความบริสุทธิ์ใจของพวกเขาที่มีต่อศาสนาของพระอ,องค์ลอสภานาหัวตาลานะครับจึงทําให การงานของพวกเขามีความจำเริญคำพูดของพวกเขาได้มีประโยชน์ได้สร้างประโยชน์นะครับให้กับสังคมมุสลิมนะครับในทุกยุคทุกสมัยเรามาดูอีกคำพูดหนึ่งครับก่อนที่จะจบนะครับนะเพราะเราจะคุยแต่ละครั้งก็ประมาณ10นาทีนะครับท่านิมนุนก็ยิมม ah ันยาวเย้ยเราให้มาหุลอฮ์ในหนังสืออันฟาวเอิดท่านได้กล่าวว่าหากแม้ว่าความรู้โดยปราศจากการปฏิบัติความรู้อย่างเดียวนะครับ โดยปราศจากการปฏิบัตินะครับหากว่ามันจะมีประโยชน์หากว่ามันมันจะให้ประโยชน์แน่นอนครับทําไมอัลลอฮฺสภานหวตาลาจึงได้ตําหนิได้ตําหนิติเตียนออบรรดาโมนาเสตีในอันกุรอานหรือได้ตําหนิติเตียนอานลุนกีตาบนะครับในอันกุรอานในหลายๆครั้งที่เราอ่านอันกุรอานเราจะเห็นว่าอัลตาลาตําหนิยะฮูตตาหนิอานลุนกีตาบนะครับ ตำหนิโมนาฟิกีนอันเนื่องจากอะไรครับพี่น้องก็อันเนื่องจากพวกเขารู้แต่พวกเขาไม่ได้นำความรู้ไปสู่ความเชื่อและการปฏิบัตินะครับดังนั้นท่านอิบนุลกอยยิมจึงได้กล่าวว่าหากแม้นว่าความรู้อย่างเดียวนะโดยไม่อาศัยปราศจากการอามัการปฏิบัติทำไมอัลลอฮฺาตาลาจึงตำหนิอาลุนกีตาและถ้าหากว่าอามันอย่างเดียวปฏิบัติอย่างเดียวนะครับ โดยที่ปราศจากความอิคลาสบริสุทธิ์ใจละหมาดนะครับก็ไปยืนละหมาดก,กับท่านนาบีบรรดามุนาเฟกีนนะครับเวลาไปแสดงความรักต่อความเป็นพี่น้องพวกเขาก็แสดงความรักนะครับให้สังคมได้แลเห็นแต่ท่านอิมนุนก็ยิมได้กล่าวว่าหากแม้นว่าการปฏิบัติ โดยปราศจากความอิคลาสบริสุทธิ์ใจทำไมอัลลอฮฺาตาลาจึงต้องตำหนิติเตียนบรรดามุนาฟิกีนด้วยในอันกุรอานนะครับในหลายๆสุร์ในหลายๆอายะนะครับถ้าหากเราได้อ่านและได้พิจารณานะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งครับพี่น้องนะครับในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นตอนแรกนะครับที่อยากอยากนำเสนออุปนิสัยมารยาทนะครับของชาวสลัฟซึ่งคนในยุคเรานะครับ จำเป็นอย่างยิ่งยวดครับพี่น้องที่จะต้องหวนกลับนะครับไปศึกษาหวนกลับไปดูชาวสลฟเป็นตัวอย่างนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของความบริสุทธิ์ใจต่อลอสพาณวตาลานะครับขอดูวาจากอัลลอฮ์ตาลาให้ปรงทรงประทานความบริสุทธิ์ใจแก่พวกเรานะครับทั้งในคำพูดและในการปฏิบัตินะครับอักุรอานีฮเราซักฟุลลอฮ์ลิวะลคุมวลิซัลิมุสลิมีนมินคุลิดัมบิน فاستغفروه انه كان غفارا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته